สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โยค่ะ
น้ำค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพวกเราอีกในรายการตลอนตลอน
ตลอนตลอนค่ะวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่
หาดนางรำนั่นเองค่ะ และก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมความสวยงามของหาดนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรู้จักประวัติของที่นี่กันก่อนเลยค่ะ
หาดนางรำ อยู่ใกล้กับท่าเรือจุกเสม็ดหรือท่าเรือพาณิชย์สัตหีบ มีความยาวตลอดชายฝั่งประมาณ สองร้อย เมตร สุดปลายชายหาดคือแหลมปู่เจ้า อันเป็นที่ประดิษฐานของศาลเจ้าพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ แต่เดิมชายหาดแห่งนี้ไม่มีชื่อเรียกขานแต่อย่างใด แต่เหตุที่มีชื่อเรียกว่าหาดนางรำนั้น ตามตำนานเล่าเรื่องที่ชาวบ้านได้บอกต่อๆกันมาว่าหาดนางรำแท้จริงแล้วเป็นชื่อที่เรียกกันตามชื่อเกาะที่อยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งจริงๆแล้วเดิมที่ไม่มีชื่อเรียกเพราะเป็นเกาะที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ และไม่มีใครนิยมเดินทางไปเที่ยวชมมากนัก จะมีบ้างก็เพียงแค่ไปนั่งกินลมชมวิวทิวทัศน์รอบๆเกาะหรือไม่ก็ไปนั่งตกปลาเพียงเท่านั้น
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรูปปั้นนะคะ ของนางยักษ์กับพระแม่มณีนะคะ ซึ่งเป็นที่สักการะของคนที่มาที่หาดนางรำแห่งนี้นะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะข้างหลังของข้างๆของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นของพระอภัยมณีกับนางเงือกนะคะ ซึ่ง
เป็นภาพพระมณีกำลังเป่าปี่
ค่ะ แล้วก็อีกทางด้านหนึ่งก็จะเป็นนางยักษ์นะคะกำลัง ร่ำไห้ให้พระพระพระอภัยมณีกับนางเงือก
แล้วด้านข้างหลังเราก็จะมีสุสานของ
แล้วก็ม้านิลมังกรด้วยนะคะ
แล้วก็มานี่มังกร พาไปดู เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ
มีคนมากมายพูดแต่เรื่องความรัก บางคนก็ช้ำบางสุขนักบางก็ทุกข์
และนี่นะคะที่เราบอกว่าเราจะพามาดูม้า
มีมังกรค่ะ
นิลมังกร นี่
มากมาย ฉันก็เป็นอีกคนที่ไม่ค่อยอินกับความ
ค่ะหลังจากที่เราพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมรูปปั้นที่หาดนี้แล้วนะคะเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเดินชมรอบๆหาดว่ามีอะไรบ้าง
รักคืออะไรไม่เคยเข้าใจสักที
Love sick back again สุภาษิตที่ท่านกล่าวไว้ว่าที่ใดมีรักต้องมีทุกข์รักแท้นะหายาก
Yeah.
อุ้ยเห็นเคยเห็นปูชุบแป้งทอดที่หาดบางแสนนะนี่แหละเขาเอามาจากนี่
สุดสุดจะขุดให้ลึกถึงแกนโลกเอียงไม่เท่าครึ่งหนึ่งของใจคนเศร้าก็ดูสวรรค์
ขยะ
ไม่ดีนะคะ กินเสร็จเราก็ต้องเอาไปทิ้งถังขยะนะคะ ห้ามทิ้งบนชายทะเลนะคะ เพราะมันทำให้สกปรกค่ะ
ทำให้ชายทะเลเนี่ยไม่สะอาด
ใช่แล้วค่ะ
ทำฉันเป็น love sick จะคิดอะไรก็ติดติด
พอยัง
ปล่อยสัตว์น้ำคืนสู่ทะเลค่ะ โอ้ย
Love you บอกตรงตรง I need you รู้หรือเปล่าฉันมองอยู่ฝันอยู่อยากจะมีเนื้อคู่เป็นอยู่เหลือเกิน
น้ำรู้ป่ะวันนี้เราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันที่หาดนางรำ
เล่นบานาน่าโบ๊ทเหรอ
โอ้เชยอะแบบว่าโบ๊ทอะ
อ้าวแล้วทำอะไรกันล่ะ
เราจะไปพายเรือกันค่ะ เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่าเราจะทำยังไงกัน
ว่ายน้ำเป็นเหรอ
ไม่เป็น
ความรักใจมันเต้นตึกตักไม่เคยจะพักเลย อยู่ๆก็เกิดเข้าใจความรักขึ้นมาเฉยๆไม่เหมือน
เราจะไปพายเรือกันแล้ว
เรื่องของเราคือเบอร์สิบสี่และเบอร์สิบห้าค่ะ ไปกัน
ตามมาเลย
เลิกซึมเลิกเซ็งและเลิกเศร้า บทกลอนเฉยๆที่เคยอ่านแล้วมันโคตรจะน้ำเน่าภาษาไทยผมอ่อนยวบสะกดไม่เป็นและคำว่าเหงา วันนี้เป็นวันอะไรผมตอบแค่ว่าวันของเรา
Love sick เธอทำฉันเป็น love sick จะคิดอะไรก็ติดติดติดอยู่ที่เธออย่างนั้นเกิดอาการ love you บอกตรงตรง I need you รู้หรือเปล่าฉันมองอยู่ฝันอยู่อยากจะมีเนื้อคู่เป็นอยู่เหลือเกิน เพิ่งรู้ว่ารักนั้นดีนี้เมื่อฉันมีเธอ มีใครคิดถึงอยู่เสมอตลอดเวลา ขอบคุณที่ฟ้านำพาให้เรา
ไปไม่ไปนะจ๊ะ
ปวดแขนมากเลยอ่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวกันที่หาดนางรำจนหมดเวลาแล้วค่ะ
โอ้แดดร้อนมากค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะสู้ตาย
สนุกมาก
มากค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องคอยติดตามชมนะคะ กับรายการตลอดตลอด
ตะเลิดตะเลิด
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เธอทำฉันเป็น love sick จะคิดอะไรก็ติดติดติดอยู่ที่เธอ
การเดินทางนะคะก็ง่ายๆเลยใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์ทางหลวงหมายเลขเจ็ดเมื่อสุดทางมอเตอร์เวย์ให้ใช้ทางหลวงหมายเลขสามหกไปทางเดียวกับระยองแล้วเลี้ยวขวาเข้าทางหลวงสามสามหนึ่งเพื่อตัดมาสัตหีบมุ่งสู่ฐานทัพเรือสัตหีบผ่านแยกโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ขับตรงไปตามทางมุ่งหน้าเข้าสู่กองกองเรือยุทธการทางซ้ายมือให้เลี้ยวเข้าไปจะเจอหาดนางรำตรงไปสุดจะเจอหาดนางรอง
Love you บ ตรงตรง I need you รู้หรือเปล่าฉันมองอยู่ฝันอยู่ อยากจะมีเนื้อคู่เป็นอย่างเธอเธอทำฉันเป็น love sick จะคิดอะไรก็ติด